หากมา ผาจนว่าพุ่น เบียร์จะเบิดไปแก๊สหนึ่งเลย
เบียร์เบิดแก๊สถึงเมา
เบียร์เบิดแก๊สหนึ่งเลยรถดูดทักมา
จนเมาแล้วคนถ่าแบกเขา
คนถ่าแบกเขาจนเมาเบิดเลย
รถทักมา
รถทักมาจันปุ๊ด ตายตายตาย เบิ่งเบิดระบอดอยู่ในนี่ดูพุ่นเบียร์จะเบิดเป๋อแต่เหลือ4 ปอง <laughs> สปอนเซอร์สองกันแพ็คเบิดแหละ
รถก่อน
อ๋อตัวเอ็มร้อยแพ็คหนึ่งเบิด <laughs> มา คิวเบิดจักปองเลยผู้เดียวมันโคตรโหดเลยได้นี่ ฮะ
ยอดแกนะ
ก๊อตแล้วยังอยู่รถยังอยู่จักปอง
เมาจะได้เมา เดี๋ยวย่างเอามาแซ่ไว้จะทำเด้อ แล้วรถเอามาป่ะ เอารถเอามาป่ะ ขอเรียกกันเราไปไหน เดี๋ยวกันได้ขึ้นก่อน
มันก็ต้อง